สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพิกาศรีสวัสดิ์มาปฏิบัติหน้าที่โฆษกศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยค่ะ ในภาพรวมทั่วประเทศปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกา ยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ราชบุรี หนองคาย ระยอง และพื้นที่ริมถนนในกรุงเทพมหานครที่มีการจราจรหนาแน่น รวมทั้งจังหวัดปทุมธานีและสมุทรปราการค่ะ ผลการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า แยกตามภูมิภาคมีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือตรวจวัดได้ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรวจวัดได้ สิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและภาคตะวันตกตรวจวัดได้ สามสิบสองถึงหกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกตรวจวัดได้ สามสิบห้าถึงหกสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคใต้ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ ตรวจวัดได้ สี่ถึงยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรุงเทพมหานคร ตรวจวัดได้ สามสิบสี่ถึงเจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ คาดหมายว่าในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความเร็วลมที่ลดลง และอัตราการระบายอากาศที่ชั้นบรรยากาศใกล้ผิวพื้น จะมีค่าต่ำในพื้นที่ทั่วประเทศ ยกเว้นภาคใต้จึงอาจส่งผลให้ปริมาณฝุ่นละอองยังคงสะสมปานกลาง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคเหนือ และมีแนวโน้มสะสมมากถึงปานกลางในภาคกลางด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ว่าในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีโอกาสพบฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งปัจจัยนี้จะทำให้ฝนชะล้างฝุ่นละอองที่สะสมออกไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อเฝ้าบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วย เด็ก ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ขอให้พี่น้องประชาชนเฝ้าดูแลสุขภาพ สวมใส่หน้ากากอนามัย และอุปกรณ์ป้องกันตนเองเมื่อออกจากบ้าน หากจอดรถขอความกรุณาจอดรถดับเครื่องยนต์นะคะ และขอให้หมั่นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อเกิดควันดำ และงดการเผาในพื้นที่โล่งทุกประเภทค่ะ พี่น้องประชาชนสามารถเลือกดูข้อมูลการตรวจวัดคุณภาพอากาศได้ทั้งแบบค่าเฉลี่ยรายชั่วโมง และค่าเฉลี่ยราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านช่องทางเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม และ แบงค็อกแอร์ควอลิตี้ ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย และ แอร์ บี เค เค ท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์คุณภาพอากาศ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ